มันยั่งยืน ก็เมื่อ 4-5 ปี 5 ล้านปีกับถึง240 ล้านปีเป็นสิ่งที่ แปลกมหัศจรรย์อยู่ เป็นสิ่งที่ว่าเราจะต้องพัฒนาละ มันเป็นความยั่งยืน โดยธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ นี้ อาตมาก็จะหาไปทุกจุดอะเป็นไปเปิดประเด็นหลายๆที่แต่นี่ก็จะเป็นที่ปรึกษาว่า เราจะพัฒนาให้มันยั่งยืน ในการนั้น สร้าง ศูนย์เรียนรู้อาคารเรียนอย่างที่ท่านว่า ข้างนอกที่ถมดินนะ ถมดินนาประจาน เป็นศูนย์ข้อมูลเรียนรู้หรือว่ารัฐวิสาหกิจชุมชนจะขายของต่างๆในตำบลเนี่ย เอามาขาย ก็นำไก่เข้าไปเที่ยว ไก่ไปเที่ยวก็ต้องมีรายได้ มีค่าหัว เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยอย่างดอยฟ้างามเนี่ยมันจะ มีค่า นำเที่ยวค่าขนของค่าบริการต่างๆจะมีอยู่ ดอย ถ้าขึ้นดอยสูงมันอิด นักท่องเที่ยวนำเที่ยวเลยใกล้มันเหนื่อยไปเกียงกันไปละ อิดแต่ว่ารายได้ก็ดีอยู่ต่อหัวที่เศรษฐกิจดีๆนั่น ต่อคนนั่น 3-4 หมื่นปีหนึ่งอย่างดอยฟ้างามนี่นะต่อคนนะช่วงที่ก่อนโควิดเนี่ยได้ 3-4 หมื่นได้ 50,000ก็มีได้ติปอะไรติปนะมันไปนะ ได้ แต่ว่าอาศัยที่ว่าได้จากอันนักท่องเที่ยวแต่หัวตัง กรรมการประชุมว่า เป็นมติ เก็บค่าท่องเที่ยวค่าขนของสัมภาระอย่างไร ต่อได้ต่อได้ต่อได้นี่ผู้ปีสายันเป็นกรรมการในท่านผู้ปี รูปสักองค์โหกับท่าน ผู้ใหญ่ประทุมหาจุดหนึ่งมีคนมาสักการะไหว้สาก่อน สักการะ ศูนย์เรียนรู้ข้อมูลเชื่อมโยงยังท่าน ว่าเมื่อกี้ละเห็นเป็นแนวคิดตรงกับอาตมาให้มันเชื่อมโยงไปทุกชุมชนทุกตำบลทุก ในเจโฮมเขาเนี่ย ความหมายอาตมาก็จะไปทุกจุดอะ หาข้อมูลแต่ละอบต.เลยสักบ้านหรือว่าศูนย์เรียนรู้อะมีข้อมูลศูนย์เรียนรู้ ข้อมูลมีภาพมี ติด ที่ท่านที่ท่านที่ท่านหมดกระจายถ้านักท่องเที่ยวมาหลายๆจุดมันจะมายาวมาหลายวันถ้ามันจุดเดียวกับจุดเดียวมันจะตาย มันต้องมีหลายวันนั้นไปที่บ้านแม่เบิ้ล แม่เบิ้ลเขามีรูปภาพโบราณที่ว่าติดอยู่นั่นนะก็ควรที่จะเข้าไปพัฒนานะครับ ชาติ ตัวทำ ลมอ่างเขาก็ไปฟื้นฟูทุกจุดอะในตำบลเมืองไม้ตำบลมันสา หรือว่าเจ้าหมเดี๋ยวนี้มีคนพบดังอาจารย์มงคลตำบลนั้น ปงดอนจ้ะ มีฮอยของมันไดโนเสาร์ คนว่าจะจวนไปนะมีสองฮอยฮอยไดโนเสาร์อยากเข้าไปดูอยู่ในป่า เข้าไป ตำบลทุ่งผึ้งก็มีหอยอันพบจำนวนหนึ่ง เพราะมัน แหล่งนี่มันน่าจะค้นหาถึงทำเลที่มัน ที่อันศูนย์แม่ตำศูนย์ศิลปาชีพ แม่ตำมาเสริมงามนี่คนฝึกสอนอยู่ เอาคนที่มีฝีมือชอบนั่นเนี่ยไปแกะสลักเอาก็มาวางขายได้ ถ้าเขาขายอันของเขาจิบเขาหรือขายอย่างไรมันมีน้อยไปต้องมีหลากหลายนักคนนะ แล้วโดยเฉพาะอาหารการกิน ก็ พืชผักปลอดสารพิษคือปลูกขึ้นมา ปลูกพืชปลูกผักปลูกมันยังต่างขึ้นมาบริเวณนั้นด้วย พืชที่มันยั่งยืนอย่างว่าเสียงดาก็ดีผักหวานผักอะไรต่างๆเก็บสดๆเลยแกงเปิดบริการเปิดมีสอบแกงได้น้ำพริกได้อย่างนี้ เอาสดๆเลยเราไปมีสวน มันแปลกใหม่ แบบสดๆคนปัจจุบันเนี่ยมันสอบมันนี่สอบความปลอดสารพิษปลอดภัย แล้วก็โดยเฉพาะต้นน้ำลำธารอาตมามีแนวคิดถึงทฤษฎีแนว พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เขามาต้องใจงบประมาณนักอะไรวะแก้มลิงห้วยทุกห้วยมันจะมี เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานี่นะ มันจะโก่งไปโก่งมานะเอาไปขุดหลอก แล้วเอาหินเนี่ยทำเป็นชั้น แล้วหลอบขอบมันน่ะเอาพืชสมุนไพรหรือว่าที่ชอบอุ้มน้ำน่ะมันไปเกาะอยู่ในความชุ่มชื้น มีกล้วยน้อยๆกล้วยยังกลางปลูก มันจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวามันน้ำจะอยู่สังเกตที่ หลายอันเทศบาลหรือหลายๆที่น่ะสอบดอกห้วยตรงลงไป ตรงเนี่ยคือต้องการให้น้ำตรงเนาะเมียมันเอาดินทะลุมาหมดมากบเกียนกันน้ำน่ะที่เขา ทำเป็นปูนถาวรนะมันไปมูลเนี่ยสุดท้ายก็ตกทางบนภาษานะ ตกหลายทีละเพราะมันไปชะนาดินกลายเป็นว่ามีน้ำ แต่ว่าธรรมชาตินะมันจะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโค้งไปมาเขาก็ไปเอาพุทธ โครงสร้างของน้ำมันอยู่เขาเรียกว่าเป็นวังน้ำปูป่าเขาอยู่สันเขาก็เอา ต้นยังต่างๆไปปลูกที่กินได้คือกินได้พักอะไรยังต่างๆธรรมชาติมันปลูก ความชื้นมันจะกลับขึ้นมา น้ำโดยเฉพาะน้ำกินของเขา ปัจจัยคือสำคัญคือน้ำ เดี๋ยวจะทำ ห้วยเตียงนะ เตียงใหญ่ หาโกยไว้เนอะ โกยครับ โกยเตียงโกยหาดน่ะ
ไปเตียงโมเดล
บ้านคนนัก แม่จอกว่าเอาอัน ยาคายาในป่ามาตาย โกยหาดมันตัวน้ำความรักษาอนุรักษ์น้ำคือปัจจัยสำคัญสูงสุดตอนนี้มันเป็นภาวะโลกร้อน เขาจะขาดแคลนน้ำ น้ำมีกินถ้าน้ำหมดก็หมดเลยเดี๋ยวพัฒนาอย่างไรนะ เราหาเองนะเราบ่ต้องไปเปิดหน่วยงานลบราชการอย่างเดียวนะต้องไปใจซีเมนต์สักอย่าง มาเป็นผู้ปลูกดินมูล เป็นวังให้มันเกิดขึ้นนัก มาทำลายเฮานี่แหละเป็นคน มนุษย์นี่แหละ ดูทั่วโลกสถิติโลกร้อนเนี่ย มนุษย์เนี่ยทำให้โลกร้อน
มันมาครั้งเดียว
โลกร้อนมันอาจจะเกิน
รักษา
70% พุ่นละเพราะว่าอุตสาหกรรมทุกอย่างทั่วโลก ทำให้ว่าโลกร้อน
แต่ว่าอนาคตไป
แต่เขาจะไปโทษ ได้คนบริโภคหมด แต่เขาต้องลุกขึ้นมาเขาเนี่ยชุมชนเขาเล็กๆเนี่ยลุกขึ้นมา ยังสำเร็จเนี่ย ไปทำมันอยู่ เรื่องไป เรียนมน อาจารย์จะเอาปูนไปอุด ไปสำรวจภูละ แล้วมันเป็นสระใหญ่ดึกดำบรรพ์อยู่800นะ จะเก็บน้ำไว้ จะเอาปูนไปอุดหู
ในการสถานที่นั่นที่พระอาจารย์ว่าก็อยากจะซื้อเหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นมาอ้างปากขายนะครับเนาะ แต่สถานที่ใกล้เคียงนั้นท่านนายกว่าเป็นที่ของอบตเนาะทางฝั่งนู้นเนาะ
ครับ
ครับ ตอนหน้าก็คงจะ ถ้ามันเจริญขึ้นมาก็คงจะได้ปรับเนาะ เป็นถนนหนทางของทั้งนั้นก็ได้เนาะ
ติด
ครับ
เขตของป่าไม้
ฟัง
มันติดเขตของป่าไม้ติดเขตอุทยาน
ทรัพยากรมัน
อ๋อ โซนนั้นมันเป็น
โซนนี้มันเป็นของอบตท่านนายกเนาะ
มันเป็นโซนที่ติดกันมันเป็นป่าชุมชนหมู่ห้าเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ทางทั้งพวกเนี่ยเป็นของชุมชนของหมู่สี่ครับ เป็นที่ป่าปลูกป่าแล้วครับ เป็นบางส่วนครับ แล้วก็พื้นที่นั่น
ที่ร้องชาติครับ แปลงพระเจ้าไว้จัดงาม
ใหญ่ทั้งที่ คนเผยแพร่ครับคือคนหมู่เนาะ แล้วก็
แต่ถึงตีปิยาถึงงามขนาดเนาะ
หลายหน่วยงานที่เข้ามา
ถ้ามาที่ว่าการชุมชนมาที่เรียนรู้มากราบพระเจ้า
ก็อยากจะ
เข้าไปดู
คนไม้เขา
แปลงที่ต้องลองฉาก
ที่จะพื้นที่เนาะ เป็นที่เราท่องเที่ยวเป็นที่คนรู้จักเนาะแต่ว่านั่นก็ตั้ง
มาฮือไปยืดมาได้
เป็นตัวแสดงความดีใจเด้อเป็นจะผลักดันระดับประเทศเนาะ แล้วก็หวังอย่างยิ่งก็อยากให้มันเจริญขึ้นไปครับผม
งบใหม่
ที่ไทยโอ้งานเป็นทำเป็นอันนี้เลย
เยอะเลย
ผมไปดูงานเมื่อปี38ที่ของการพระราชดำริห้วยของไข่เนาะ จากป่าเสื่อมโทรมที่ถูกทำลายเนาะเป็นของรัชกาลที่เก้า ของ ยอดสมเด็จห้วยของไข่เป็นแหล่งเรียนรู้เนาะ
มันติด มันติดแต่มัน
เงินออมของหมู่บ้านน่ะจนรัฐบาลหรือว่าอัน ของรัฐนี่แหละไปกู้เงินมัน กู้ละสุดท้ายเป็นสอง
เป็นแหล่งท่องเที่ยวสุสานหอยเนี่ยเขาจะพัฒนาไปรูปแบบใดนะครับ อย่างเป็นให้แนวทางแนวคิดเอามาหลายๆอย่างแล้วแต่เขาจะเสริมด้วยรูปแบบใด นะครับ ที่มันแบบอย่างยืนอย่างกับท่านอาจารย์เสนอเนี่ยตะกี้นะครับก็ตัวนี้เขาก็ จะเก็บเอาไปประยุกต์ใจหลายๆอย่างนะครับเป็นสิ่งที่ดี นะครับนี่เขาก็ คณะทำงานเขาก็ต้องช่วยกันเสนอความคิดออกมานะว่าเขาจะเนี่ยรูปแบบใดที่มันจะดีนะครับเพื่อวัตถุประสงค์หลักเนี่ยที่จะ นำแหล่งท่องเที่ยวเข้ามาสู่ ท้องถิ่นเขาตำบลเขาไปคืออยากจะ คือมันเกิดรายได้กับชุมชนเขา อยากจะชุมชนเขาอยากจะเปลี่ยนวิถีชีวิต ทางด้านการเกษตรด้านการเกษตรคือว่าทำได้แต่ผลผลิตมันก็ได้แต่ก็ทำให้เขาอยากจนไปติ๊กๆอย่างเขาลงทุนแต่ละปีเนี่ยมาสำรวจแต่ละครัวเรือนเนี่ย รายรับบ่เท่ากับรายจ่าย นะครับรายจ่ายหนักกว่ารายได้เนื่องจากลงทุนไปแล้วถึงปุ๋ยถึงยาบ่ปีที่ผ่านมาคงลงทุนเป็นแสนนะครับถึงปุ๋ยถึงยาถึงสารเคมีต่างๆ ผลได้รับ 60,000 70,000 ก็ขาดทุนอากาศแรงแหม ก็ยังบ่ได้คิดการทำมาตั้งแต่
เบิด3 ปี
ปี 42บอกว่าประสบผลสำเร็จสักเตือนะครับ
ไปล้าง
เอาแผวเอาจ้างเอาม้าเอาล่อเอาลาง ไปกับเขียนเอาหมู ใกล้เข้ามานะครับเข้ามา ขึ้นรถไป ดูเข้าถ้ำนะครับเข้าถ้ำไปแล้วก็ไปน้ำตกตาดหมอกลงไปบ้านแม่เบิร์นนะครับไปนอนตาดหมอกคืนหนึ่ง เอาหมูอัน ฝรั่งเข้าไปนะครับขี่จ้างจากบ้านนาไมไปนะครับจ้างสามเจียบ เอาหมูฝรั่งขี่จ้างจากบ้านนาไมไปถึงน้ำตกตาดหมอกไปนอนน้ำตกตาดหมอก คืนหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็ตื่นเจ้ามาแล้วก็ ไปห้องน้ำห้องถ่ายปุ๊บอันนั้นก็ทำห้องน้ำชั่วคราวนะก็ นะครับเมื่อคืนก็ดี ปากกาแม่เบิร์นไปส่งน้ำยึง นะครับน้ำยึงกับแพ้มารับเอาดีน้ำยึงหันไปนะครับอันนี้ก็ขับเขียนไปได้ไปสองชุด
มันเปิดก็มารวมกันเปิดก็แบ่ง ว่าจะเข้าพัฒนาพื้นที่ด้วยแบ่งกับชาวบ้านนี่มีรายได้
ไปว่าอย่างนั้น
ต้องมี
แต่
สหกรณ์
กาดอันนี้นี่นะเนาะ
ตั้ง ออมทรัพย์
แหล่งธรรมชาติเนี่ย
นี่เนี่ยเขาไปวัดอย่างนี้เขาปลูกเจ้า
เรียนรู้เป็นทำเป็นอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ถือว่า เป็นสิ่งดีๆครับมีอย่างตอนผมยังอยู่นี่ผมก็
เราเรียนรู้ง่าย ง่ายอยู่ตลอด
เสริมเต็มที่ช่วยกันเนาะมีอย่างตำรวจจะช่วยดูแลครับผม
ไปตาย <laughs>
หมดวัน
ครับ วันนี้มีประชุมที่องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองมาย เรื่องการจัดสถานที่แหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติ สุสานหอยแอมโมไนต์ 2,400 ล้านปีครับ ที่ขุดค้นพบ ครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าติดตามในคลิปต่อๆ ไป การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติ สุสานหอยแอมโมไนต์ อบต. เมืองมาย แจ้ห่ม ลำปางครับ